สวัสดีพี่น้องมื้อนี้เกสรสิมาเฮ็ดเมนูเฮ้อพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ อันนี้ก็สิเป็นมาจ่องเนาะมาจ่องเล็กมื้อนี้เกสิมาลาบมาจ่องเฮ้อทุกคนเบิ่งแต่ว่าก่อนอื่นนี่เฮาก็ต้องไปแซมาจ่องก่อนเนาะมาจ่องมันสิเป็นมาแนวนี้เนาะพี่น้อง นี่น้อยๆแบบนี้แซเหิงๆคือแบบมันผูออกเป็นแบบมุนๆนะคือวุ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันเนาะ แซก่อน ผ่านไปเยอะมือก็ได้ อย่าต้มหอยอันนี้ โอเค อืม ก่อนที่ติดได้มือดำมานำ นี่เฮาก็สิไปต้มหอยเนาะพี่น้องจะมาต้มหอยเซอร์ลาบมาจ่อง เหงา เหงาไว้อันนี้ อือหอย ปกติอยู่ ยังน้อยเดียวนึง
เดี๋ยวมัน
อืม อืม เอาจุบนะ มันกระจก มาพี่น้องวันนี้สิมาต้มปลาแดะต่อต้มปลาแดะเซอร์ลาบมาจ่อง อ่า จ่องเยอะโคตร มันจะมีบ่ ปลาแดะก็เป็นเยอะพี่น้อง ส้มสวะ ส้มก่อยอันแบบก่อยส้มนะแซ่บจริงนะ น้ำจ่องนั้น เอาก็ ใส่โคตรเลย ต้มน้ำปลาแดก จ่อยมาแล้วบ่นี่ นี่พี่น้องซุกแล้วหอยก็เดี๋ยวเราไปจิ้มหอยต่อกันเนาะพอดีถ้าน้ำมัน ปลาแดะนี่ซุก เห็ดไม่จิ้ม ไม่จิ้มไม่มี หอยนี่นะ
หน่อยเดียว
อ่ะ มันอันนั้นน้ำแบบว่าหอยเขา ไปอันหาแต่เมื่อวานเนี่ยนุ่ยตายก็หลาย ลาบเท่ากับมักเซอร์ได้หลายนี่
นั่นล่ะ
แม่นแซ่บเท่านะ
อืม
จะมากินอยู่บ่
มากินอยู่ลาบเทาเสือลาบเทา
พี่ๆทุกคนได้สะฟังไทย ผู้เริ่มมากินได้บ่นี่ ลาบมาจองหรือว่าลาบเท่าเสื้อหอย แซ่บได้ทางลาวเฮา เอานี่ก็เน่าอีกละ หืมได้จักหน่อยเด้
อืม ก็เอาหอยเน่ามาขายเขาแล้วปะนี่
มันมีแต่เท่านี้ บ่ค่อยเห็นน่ะอันนี้ก็ติดมาละหรือว่ามันจ้อยเขาต้มหึงบ่เนาะ บ่น่าบ่น่าสิแม่น
มันมีเน่ามีเป็นไปแล้วต้มเหิงกะ
อันนี้รสติดละ เริ่มหิวข้าวละ
อืมเดี๋ยวเฮาสิ
สองโมงกว่าจ้ะ นู่นก็เยอะสั้นๆ <laughs> วันนี้ไอ้โหดเป็นมือกลองเลยทุกคนเลยนี่ก็เยอะสั้นๆมือกลองเขาก็เยอะกินข้าวแล้วเนาะ พากัน เบิ่งเคิงที่ ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยมาบริจาคมันมีตัวเยอะแล้วเกสรก็ต้องได้ แยกแล้วไปแปลงอีประมาณ สามสิบหรือห้าสิบตัวได้บ่ได้นะทุกคนเดาผ่านๆแต่ว่ามันหลาย คือสิยังบ่ทันได้ไปบริจาคง่ายต้องแปลงเครื่องแล้วผู้แรกยังได้ไปนะอืม อันนี้ประมาณสาวหน่วยนี่นะ
อ๋อตกหลายอีหลีจ้ะ
สองสี่ห้า เจ็ดแปดเก้า
กินจากคนเด้กระดอนนี่
โอ้สามสิบผู้ใด
กินหลายคนก็อิ่มแล้วกระดอนนี่เสือ
ตัวนี้มันยังบ่ทันบาน ชุดเลยนะคน
อืม
แต่ว่าเราอยากกินข้าวแล้วเนาะเราก็เลย ต้องเอาอัน
อืมกันแซ่ไว้นี่ก็บานหลายกว่านี้อีก
แบบหลายกว่านี้อีก
อืม หน่อยมันก็อ้อๆง่ายอีหลีซะเนาะ
อืมอืม เฮ็ดหวานได้จักมือจักมือมาเฮ็ดหวานกินบ่
น่าสนใจอยู่ได้
อืม หน้าตาเป็นตาแซ่บ
เฮ็ดหวานเสิร์ฟน้ำกะทินำบ่
กะทิแล้วก็เอาแบบ
น้ำ
คล้ายๆคือหลอดซองนะเราบ่มีหลอดซองเราก็เอาเขาเห็นอยู่คลิปเขาเอาอืมมาอะนะ มามีมามีซุปเซอ
อืม
น้ำตาลแล้วก็กะทิเกลือ
นมแมวนำบ่
ก็เพชรรุนเพชรบ่จักยี่ห้อมัน
อ๋อจีย้อนเพื่อตีน ตีนเปิ้ล
ทางนี้บ่ไปอาบเลย
ย้อนนักมาแต่โรงเรียนมาจีย้อน
มาแต่เหิน
มาแต่เฮิงแล้ว เดี๋ยวดินสองสาวเพิ่น อืมแล้วมันคุยแล้วก็เป็นแต่แซ่บนะ
มันสองคนในห้องสิบห้าน้อยใช่เนาะ แล้วเธอแบบมันบานแท้ๆเลยนะ
อืมสิบห้าหน่วยก็เต็มถ้วยแล้วน้อง
อืมเอาสิบห้าน้อย
แสดงว่าได้กินหลายคาบอยู่เด้นะถุงยางซำนั้น
พอดี นี่มันยังไม่ได้ออกตัว ต้องเอาไปปลูกมันสิติดบ่เนาะ
อืมเม็ดมันแบบนี้
อืมน้อยๆ
อืม
เนื้อมันนั่น
เจ้าปลูกก็ได้บ่จักซะเนาะลองไปจาดลองเบิ่งมันออกงอกนี่ปลูก
มันก็ออก
เราไม่ได้ศึกษาเบิ่งเนาะว่ามันมักอากาศแบบเลอ
น่าสิอากาศเย็นบ่เพราะว่าทางใต้มันอากาศเย็น
อืม ทางใต้กับเหนือเนาะ
อืม
ภาคใต้ของลาวกับภาคเหนือของลาว
แถวอันนั้น ปากสอง
ปากสองบริเวณ
มันก็เย็นอากาศเย็นเย็นสบายสบาย
บัดสะหวันนะเขตนะพันมีมีอากาศร้อนเนาะแสดงว่ามันมักอากาศเย็นปลูกมีได้ดอกซะ
ส่วนหลายบ่มีแถวทางนั้น
อืม
ป๊าบ
เขาขายแพงบ่นี่นะ ตามตลาด
คันอยู่เซโนเฮาถามนะรู้ห้าแสนห้าบ่
ป๊าโธ่ กระดักกระดอได้เฮ้ย
คันอยู่แบบอันบ่อน แถวปักเซนะประมาณสามแสน เขามาขายต่อแล้วเราไปอันเห็นสาวโตเกียวนะพอดีถามนะ
อืม
มันห้าแสนหรือห้าแสนห้านี่แหละไปซื้อเขา
อืม แล้วดูรับโลสี่ห้าแสนจะโถ่เว้ย
อันนี้ก็พอดีอายุอันนั้นนี่เพิ่นไปหาเองอันนี้นะ
แพงก็เลย อืม
ไม่ได้ซื้อเอาเด้อเพิ่นไปหาเอง ก็พอดีฝากมานำปลาตกเสียหลายพวกกระจัก
เห็นน้องเกสรนะมันคือลาบเท่าว่ะ
อืม
คล้ายๆเห็ดละครนะบ่เคยกินบ่เห็ดละคร
มันเป็นอะไร
เห็ดละครก็เป็นกึดๆๆๆนี่นะ
มันออกตามดงบ่
ตามพระลานหิน
เจ้าเขาก็บ่เคย
คือว่า เป็นตะกินแล้ว
เฮ็ดหวานเนี่ยเนาะสดเฮาสดเฮา คนแบบบ่มีแฮวก็กินง่ายอันนี้นะ
แม่นล่ะมาล้ำมาเลยเนาะ
อืมอืม
ล้ำลึดลึดลึดคือลึดๆเอาไปเลย
แล้วอีพ่ออีแม่ก็เฮ็ดหวานให้เพิ่นกินก็ ทรงสิกินง่ายอยู่ผู้เฒ่า
อืม
อืม
อ๋อได้
บัดนี้เฮาสิตองเอาเนาะพี่น้อง
ได้ตองแบบนี้อีก
ตองเอามาจองแม่นที่เฮาน้ำอันนี้ได้พอมันซึมเฮามาตองมันเบิดเลยเนื้อมันนะ อืมเป็นตาแซ่บเนาะ
น้องเกสรเคยเฮ็ดจักครั้งแล้วนี่นะ
เฮ็ดหลายเทื่อแล้วแต่ว่าปีนี้หากจะเฮ็ดมื้อวานนี่คันแต่ก่อนนะไอมาแต่บ้านแม่เพิ่นเอามาฝากแล้วได้เฮ็ดดู
เออ อืม
แต่ว่าปีนี้ครั้งหนึงครั้งที่สองตัวนี้
แต่แซ่บอยู่ซะ
นี่
น้องเกสรก็งามน่าฮักอันนี้เฮ็ดกินก็แซ่บนี่โอ้ยเนาะวาสนาผู้ใดน้อ เอฟ ซี สุคนเอ้ย
โอเคทุกคน ขันน้ำออกแบบนี้เลยเนาะ
อ๋อได้หลายอีหลีซะเนาะ
หลายเลยนะ มาน้อยๆค่ะคล้ายๆคือเล็กพริกขี้หนูนะนะ
อืม เบิ่งสิเป็นตาได้หลายมีเป็นตากินนะตอนเห็นมามันอลอมอแลม หายก็ขี้
พี่มาได้อยู่บ่ว่าถ้วยน้อยบ่
แม่นล่ะ หายก็ขี้แบอันซื่อบัดมาแสแล้วบัดโอ้ออกมาแบบนี้เป็นตากินแล้ว
นี่ปลาตัว
อืม โอ้
เดี๋ยวเราไปปรุงต่อเนาะพี่น้อง อึ๊บ ตอนนี้กะ คืออันมาจ่องมันก็ได้แล้วเนาะพี่น้องวันนี้เราก็สิมาเอาน้ำปลาแดะนะมามาโลกมาจ่องเลยเลยคล้ายๆคือลาบเท่านี้เลยนี่น้ำปลาแดะเรา ประมาณนี้ ก็แล้วฮ้อนๆพี่น้องเอามาแต่เอาออกมาแต่เตาไฟ เดี๋ยวเราสิมาโลกกันเลยเนาะ เฮ็ดเมื่อคืนที่พอว่าน้ำมัน มันหลายโพดมันบ่ตุด อืมใส่ลงไป พอดีแหละ เมื่อคืนนี้พน้ำจะไหลจังนะ
อืม เฮ็ดคือลาบเทานะเนาะ
นี่นะนี่แล้วก็
ว่ามัน
หอย อันเขาสิฮ้องหอยพี่แล้วก็หอยบ้านเฮาหอยขม
หอยขมหอยจูบบางบ่อนก็เนาะ
อืมทางไทยฮ้องหอยจูบเนาะ นี่ซื้อเครื่องปรุงลงไปเนาะพี่น้อง ตามด้วยเกลือ เกลือเกลืออยู่ฝั่งลาวเฮานะถุง <laughs> ถุงซ้ำซางเลยพี่น้องคนนี้
นี่มันเป็นลูกช้าง
มีรูปซากนี้แต่อยู่ฝั่งไทยมันสีประมาณนี้เนาะ จิ๋วขนาดเลย ถุงหนึ่งสิบบาทอันนี้นะ อยู่ไทยก็สิบบาทหรือห้าบาทเห็นน้อยๆเนาะ แล้วนี่ก็เสื้อลายเสียมลาย <laughs> คือเขาบอกนะ
สไลด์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 
อันนี้คือผงชูรสจ้ะ
สไลด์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 
ผงชูรส คนคนคนพี่น้องโคเล่โคเล่เขากันเลย
ร่วง อะไร ร่วง ร่วงออกมา
อ้าวลืมมันปั่นเมื่อคืนเนาะ ที่จะไม่สิปั่น แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วจ้า ข้าวคั่ว อีหลอยกินอันนั้นบ่เดี๋ยวแม่ลาแบ่งเฮอคันบ่กินมาเผ็ดนะ เดี๋ยวแม่ลาแบ่งเฮอเนาะ
ถ้ามาเกิดไม่ได้เลย
เดี๋ยวแม่ลาไผ่ น้องจียอนผัดกินเผ็ดบ่ค่อยได้พี่น้องเดี๋ยวเกสรสิแบ่งให้เพิ่นก่อน อีร้อย อืม
อืมเดี๋ยว
แบ่งให้จียอนก่อน
เดี๋ยวเป็นผู้สาวแล้วกินเผ็ดบ่ได้
ผักก็บ่ซื้อบัดนี้ เอ็นเอาเลยเธอแม่ลาซื้อผักน้ำสิเนาะลอย
มา
แซ่บอยู่ว่าซ้ำแล้วกัน
ยัง
มีได้เจอเพิ่นก็
ซื้อเครื่องครบก่อน
ยังมีทันได้เจอมาควิด
ยังมายังมาพีชมาเพชร ยังเพชรโพพี่น้องนี่ ซื้อซ้ำนี้ก่อน คงสิเพชรแล้วนี่ก็ หน้าตาก็สิประมาณนี้ คือลาบเท่าเลย
อืม
เบิ่งต่อไปก็เอ้า ต่อไปก็มาหั่นผักเนาะพี่น้องแล้วก็เฮาเสื้อมะเขือนำถ้ามีมะโถก็เสื้อมะโถนำก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่า มะโถบ่มีเฮาก็เลยเสื้อซ้ำเฮามี
อันนี้น้อย
อืมน้อยๆเอา หั่นมะเขือก่อนมะเขือนี่นะมะเขืออยู่โซนนี้พี่น้องอีแม่ปลูก แซ่บๆหวานๆได้ฝีมืออีแม่
ปูแล้วก็เยอะแห้งละ
บ่ได้โฮดมันบ่
แห้ง
อืมมันแดดมันก็แห้งเลย หั่นมะเขือใส่ก่อน
มาใช้โกนนะหมู มาใช้โกนนะ มาใช้เอ้าไม่จะแปลก
เอ้า จำปารูดเนาะ
คือมาเอาอันปลอมเอา คือแตงอ่อน
แล้วมันรู้สึก อืมหั่นๆนั่นแหละ มะเขือสองมากพี่น้อง นี่แล้วแล้วเนาะ ใส่ลงไปเลย มะเขือสองหมากอืม
จะเป็นไอแตงอ่อนบอกเอา
ผักแพรวด้วยพี่น้องผักที่มันผักแพรวแล้วก็ผักโบ้ผักหอม แล้วก็ผักเสิร์ฟนะนี่พี่น้อง แล้วแล้วผักเราคือสิลงเนาะอันนี้คือปกท้ายเลยเด้อ นี่ มาโคเล่โคเล่เข้ากัน อันนี้ก็สิเป็น ลาบปักจ่องนะพี่น้อง ก็แม่นฟังไทยเพิ่นเอิ้นเพิ่นก็เก่งเคยเข้าไปเบิ่งคลิปหนึ่ง ที่เพิ่นฮ้องค่ะบ่จื้อซื้อจ้ะ แล้วเป็นที่เรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวมาซิมรสชาติกันจ้ะ อืม แซ่บเด้อพี่น้อง อืมแต่แซ่บเลย โอ้ร้อนทั้งหมดเลยของแซ่บเขาได้ร้อน เฮ็ดบุญมื้อเช้านี้พี่น้อง <laughs> มันเหลือมื้อเช้านี้ มักเต่งน้อย แต่แซ่บเนาะ ฮะ อืม พี่ว่าน้ำชาพี่ว่าน้ำกินธรรมดาเลย ล้างก่อน
ลาบมาจองเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ลามาจ่องกันแล้วแล้วเนาะแล้วก็มีปิ้งป่าน้ำเฮ็ดบุญมื้อเช้านี่แหละพอดีเอ็ดหลายมันเหลือเนาะพี่น้องก็เลยได้มากินอีกรอบสองกับ นึ่งพังเนี่ยพี่น้องนี่ที่สำคัญก็ให้ไลท์ก็คือลามาจ่องนี่แหละพี่น้อง แซ่บแซ่บสปอนบ่แม่สปอน อ่ะป้อนแม่อามแซ่บบ่
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เนี่ยจะอาปากไม่ได้
มีแซ่บพี่น้องเยี่ยมเลยผู้เลยอยู่ฟังคุณน่ะคันมีก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องลาบมาจองผู้เลยบ่เคยลาบลองไปใส่สูตรนี้เบิ่งเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำเกสรเด้อทุกคนมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำเดียวเด้อเดี๋ยวขอโตเด็กๆก็ขอโตไปกินข้าวกันเด้อพี่น้องเพื่ออยู่ไกลอยู่ไกลมากินน้ำได้เด้อบ๊ายบายเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย